สวัสดีครับ วันนี้จะพามาเที่ยววัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม เป็นพระอารามหลวงชั้นเอก เป็นวัดที่เป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงการปกครองของรัชกาลที่ 5 ไม่ว่าจะเป็นการเลิกทาสทำเขตแผนที่ที่ป้องกันเหตุอันตรายจากการคุกคามของต่างประเทศมหาอำนาจตะวันตกในการล่าอาณานิคม เช่นอังกฤษและฝรั่งเศสในรูปใหม่ให้มีอารยธรรมแบบตะวันตกที่จะทำให้ต่างชาติไม่มีข้ออ้างในการมายึดประเทศสยาม เหมือนประเทศเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เคียงกัน ไม่ว่าจะเป็นพม่า ลาว เวียดนาม อินเดีย และประเทศอื่นๆ โดยการปรับปรุงการปกครองแบบส่วนกลาง และการปกครองแบบส่วนภูมิภาค การปรับปรุงการปกครองส่วนท้องถิ่น การปฏิรูประบบยุติธรรมและระบบศาล โดยการจัดตั้งดุสิตธานี เป็นเมืองทดลองในการใช้ประชาธิปไตย ภายหลังจากการเกิดกบฏรศ.130 ในสยามประเทศ เมื่อปีพ.ศ. 2461 แต่ในขณะนั้นกษัตริย์ยังมีอำนาจสูงสุด เนื่องจากเป็นการปกครองแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์แต่ลองเอาประชาธิปไตยมาใช้ที่เขตดุสิตธานี โดยจ้างข้าราชการเป็นคนต่างประเทศ มาบริหารกระทรวงทบวงกรม ปฏิรูประบบการศึกษา เริ่มมีโรงเรียนวัดแห่งแรกในสยาม ที่วัดมหันตาราม เริ่มแรกก็จะมีแต่ลูกข้าราชการมาร่ำเรียน ในโรงเรียนแบบใหม่ ซึ่งแยกพื้นที่โรงเรียนออกจากพื้นที่วัด ไม่เหมือนการเรียนแบบสมัยก่อน เริ่มมีการใช้ระบบเงินเดือนมาจ่ายข้าราชการเหมือนต่างประเทศ ในวัดเบญจมบพิตรผสมผสานระหว่างศิลปะแบบไทย อิตาลี จีน และขอมเข้ากันอย่างลงตัว ถือว่าเป็นวัดที่สวยงามติดอันดับโลก ในวัดทำด้วยหินอ่อนจากช่างฝีมืออิตาลี บนซุ้มประตูหน้าต่างประดับกระจกสีแบบโบสถ์คริสต์ฝรั่งเป็นรูปเทวดาพนม เมื่อมองจากด้านในของซุ้มประตูหน้าต่างจะเห็นลวดลายเป็นรูปเทวดาพนมสวยงาม เป็นลายรดน้ำแบบไทย มุกหัวเสา ประดับกระจกสีสวยงาม ร.5 ได้สร้างพระประธานเป็นพระพุทธชินราชจำลองปางมารวิชัยขัดสมาธิราบซึ่งได้ลอกแบบมาจากวัดมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดพิษณุโลก ร.5 ได้เสด็จราชดำเนินมาหล่อทองเป็นส่วนๆ ตั้งแต่วันที่ 20 ตุลาคม พ.ศ. 2444 เมื่อนำพระพุทธชินราชมาประดิษฐานที่วัดนี้แล้ว จ้างนายซึฮาร่าซึ่งเป็นช่างชาวญี่ปุ่น ประกอบปิดทองนี้จนสำเร็จในวันที่ 5 สิงหาคม พ.ศ. 2453 พระพุทธชินราชจำลอง ต่างจากพระพุทธชินราชที่พิษณุโลกอยู่ 4 ตำแหน่ง เพื่อป้องกันการลบหลู่คือ 1 กุมารมตรงหน้าผากชินราชจำลองที่กรุงเทพวัดเบญจะไม่มี 2 พญานาคที่กรุงเทพจะทำด้วยทองหล่อ แต่ที่พิษณุโลกจะทำด้วยไม้ 3 พุทธชินราชที่กรุงเทพยักษ์ที่มารับพญานาคทั้งสองด้านจะเหยียบสิงห์ 4 ฉากหลังที่วัดเบญจมบพิตรจะเป็นแบบเรียบง่ายสีน้ำเงิน ใบเสมาในวัดเป็นแบบใหม่ มีสองเสาเป็นลักษณะแบบดอกบัวตูมอยู่หน้าวัด และอยู่ด้านในวัดจะเป็นลักษณะแบบแผ่นกระเบื้องที่อยู่กับพื้นเป็นลูกลักษณะแบบใบเสมา เป็นใบเสมาที่ไม่เหมือนวัดอื่น ซุ้มประตูทางเข้าด้านนี้ของระเบียงแก้ว หน้าบันเป็นสัญลักษณ์ของกระทรวงเกษตร พาณิชยการ เป็นสิงห์หินอ่อนแบบขอมมีจำนวนทั้งหมด 4 ตัว โดยช่างฝีมือชาวอิตาลี พระพุทธมจักรเป็นลักษณะแบบขอม เป็นพระพุทธรูปปางห้ามญาติ ด้านในบรรจุอัฐิของแม่นมร.5 ผู้ซึ่งเก็บรักษาเงินธงแดงในสมัยรัชกาลที่ 3 ได้มอบเงินให้กับร.5 เพื่อนำเงินไปชดใช้เรื่องกรณีพิพาทกับฝรั่งเศสจำนวนนับล้านฟรังก์ สิงโตที่เห็นนี้เป็นศิลปะแบบบายนอายุประมาณ 800 ปี เป็นศิลปะขอม ซึ่งทำด้วยหินอ่อนด้วยช่างชาวอิตาลีจำนวน 4 ตัว แต่ก็จะมีแบบนี้อีกแต่ว่าอยู่คนละวัดแต่หล่อด้วยสำริดไม่ได้ทำด้วยหินอ่อนเหมือนวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม ตรงนี้จะมีป้ายกำกับว่าเป็นใบเสมาและมาวางทับไว้ เนื่องจากป้องกันการเหยียบทับใบเสมา ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่มงคลเวลาเหยียบใบเสมาของวัด หน้าประตูมีเทวดาเหยียบสิงห์ และเทวบาลจะถือดาบแบบเหนือใต้และออกตก ซึ่งเป็นเรื่องของการเมืองการปกครองข้าราชการ วัดเบญจมบพิตรนี้ส่วนใหญ่จะมีแต่นักท่องเที่ยวต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นคนจีนญี่ปุ่นและฝรั่ง ส่วนใหญ่คนไทยยังน้อย พื้นที่แห่งนี้มาถ่ายรูปก็ดูสวยงามครับเวลาใส่ชุดไทย ด้านนอกจะมีหอสมุดของวัดของโรงเรียนวัดราชบพิตรซึ่งเป็นโรงเรียนวัดที่สร้างขึ้นมาในสมัย รัชกาลที่ 5 เหมือนกัน มีหอกองและหอระฆัง ที่หน้าบันภายในวัด นอกจากจะมีกระทรวงเกษตรพาณิชยการแล้ว หน้าบันด้านหลังของพระอุโบสถ มีเครื่องหมายพระราชยัญญากร มหาอุมาโลม ใช้ประทับพระราชสารเกี่ยวกับประเทศราชด้านหลังวัดที่ล้อมรอบด้วยพระระเบียงแก้ว หน้าบันตรงนี้จะเป็นลักษณะเป็นรูปสิงห์ ซึ่งแสดงถึงกระทรวงมหาดไทย ทุกซุ้มประตูทางเข้าจะมีพระราหูอยู่หน้าบันของประตูทางเข้า และหน้าบันของประตูทางเข้าพระระเบียง ตรงนี้จะเป็นพระรามทรงรถ เป็นสัญลักษณ์ประจำกระทรวงโยธาธิการ ต่อมาเป็นกระทรวงโทรคมนาคม และที่หน้าบันตรงนี้จะเป็นตาพระเพลิงทรงระมาศ เป็นเครื่องหมายประจำกระทรวงธรรมการ ที่หน้าบันทางเข้ามีพระราชยันยากรครุฑพ่าห์ ใช้ประทับตราผนึกราชสาร หนังสือสัญญาต่างประเทศ และหน้าบันตรงนี้จะเป็นตราพระรามทรงยักษ์ เป็นกระทรวงวัง ที่หน้าบันตรงนี้เป็นตราคชสีห์ เป็นกระทรวงกลาโหม ที่หน้าบันตรงนี้จะเป็นตราบัวแก้ว อยู่หน้าประตูซุ้มด้านหลังด้านนอก ประจำกระทรวงต่างประเทศ ด้านล่างก็จะมีพระราหู ตรงทางเข้าประตู ที่หน้าบันตรงนี้ จะเป็นตราพระสุริยมณฑล มีนกยูงลำแพนอยู่ที่ท้ายรถเทียมราชสีห์ เป็นสัญลักษณ์ประจำกระทรวงคลังมหาสมบัติ ที่หน้าบันตรงนี้จะเป็นพญายมทรงศิลป์ เป็นสัญลักษณ์ประจำกระทรวงนครบาล ที่หน้าบันด้านข้างของพระอุโบสถจะมีพระราชยัญญากรเป็นจักรรถ และยังมีตราประจำกระทรวงอื่นๆอีก เช่นตราพระจันทร์ทรงมณฑล มีกระต่ายนั่งอยู่ท้ายรถ ประจำกระทรวงยุติธรรม ที่วัดเบญจมบพิตรนี้จะไม่มี มหาเจดีย์เหมือนวัดอื่น แต่จะเป็นต้นโพธิ์ที่ร.5 ทรงปลูกขึ้นมาเอง และทำเป็นสัตตมหาสถาน คือสถานที่ทรงยับยั้งเพื่อเสวยวิมุตติสุข หลังจากตรัสรู้แล้ว 7 แห่ง แห่งละ 7 วัน รวมทั้งหมด 49 วัน เพื่อพิจารณาพระโพธิญาณ ให้แน่พระทัยว่าตรัสรู้แล้ว คือสัปดาห์ที่ 1 โพธิบัลลังก์ สัปดาห์ที่ 2 อนิมิตเจดีย์ สัปดาห์ที่ 3 คือ รัตนจงกรมเจดีย์ สัปดาห์ที่ 4 รัตนคระเจดีย์ สัปดาห์ที่ 5 ต้นอัปชาปานนิโครธ สัปดาห์ที่ 6 สมุจริน สัปดาห์ที่ 7 ต้นราชาตยนะ ทั้งหมดคือ 47 วัน อย่างละ 7 วัน 7 สถานที่ เพื่อเผยแพร่คำสอนทางพระพุทธศาสนา ต้นโพที่นำมาปลูกนี้นำมาปลูกจากอินเดีย ร.5 ทรงตั้งพระทัยที่จะปลูกแทนพระมหาเจดีย์ที่ไม่เหมือนกับวัดอื่น นอกจากนี้วัดเบญจมบพิตรยังมีพระพุทธรูปปางลีลาที่ได้รับมาจากสุโขทัย เป็นพระที่สวยงามมาก อยู่ในระเบียงแก้วของวัดด้วย เรามาไล่ดูความงดงามของแต่ละองค์เลย พระปางห้ามญาติแบบอู่ทอง พระนั่งปางขัดสมาธิแบบญี่ปุ่นให้สังเกตดูที่นิ้วจะไม่เหมือนกับวัดอื่น พระปางลีลาแบบอินเดีย พระปางนั่งแบบขัดสมาธิแบบเชียงแสน พระยืนปางห้ามสมุทรแบบสมัยอยุธยาได้มาจากเมืองเพชรบุรี พระนั่งปางแบบสมาธิเพชรได้รับจากวัดใหญ่เพชรบุรี พระปางยืนแบบเทศนาสมัยธราวดี ให้ดูที่นิ้วจะไม่เหมือนปางห้ามญาติ พระนั่งขัดสมาธิแบบปางมารวิชัย แบบเชียงแสนนำมาจากวัดอรุณธนบุรี พระปางยืนแบบห้ามสมุทรแบบอริยธรรมขอม ได้รับมาจากลพบุรี พุทธรูปแบบปางขัดสมาธิเพชร ปางมารวิชัยได้รับจากเชียงแสน พระพุทธรูปยืนแบบญี่ปุ่นนำมาจากพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ พระนั่งขัดสมาธิราบ พระประธาน ปางประธานชัยมงคล ในสมัยอยุธยา พระยืนปางเทศนา สมัยลพบุรี พระปางมารวิชัย สมัยเชียงแสน นำมาจากเมืองลำพูน พระพุทธรูปยืนปางห้ามสมุทรแบบขอม นำมาจากลพบุรี พระพุทธรูปปางมารวิชัย นำมาจากเมืองเพชรบุรี พระพุทธรูปปางห้ามญาติ สมัยอยุธยา พระพุทธรูปปางมารวิชัย นำมาจากสุโขทัย พระพุทธรูปยืนปางประธานพร สมัยสุโขทัย พระพุทธรูปปางนั่งขัดสมาธิเพชรได้รับมาจากเมืองอมรปุระ พระพุทธรูปปางห้ามญาติแบบสมัยอู่ทอง พระพุทธรูปปางมารวิชัยได้รับมาจากย่างกุ้ง พระพุทธรูปปางห้ามสมุทรนำมาจากลพบุรี พระพุทธรูปปางนั่งแบบขัดสมาธิเพชร ปางมารวิชัย แบบพม่าจากเมืองพุกาม พระพุทธรูปแบบปางลีลานำมาจากสุโขทัย พระพุทธรูปปางมารวิชัยได้รับมาจากเมืองลำพูน พระพุทธรูปปางลีลาจากสุโขทัย พระพุทธรูปปางเทศนาเป็นพระพุทธรูปสมัยลพบุรี พระพุทธรูปปางมารวิชัย สมัยอู่ทอง พระพุทธรูปปางห้ามญาติสมัยลพบุรี พระพุทธรูปแบบขัดสมาธิเพชรปางมารวิชัยจากเชียงแสนได้รับมาจากเชียงใหม่ พระพุทธรูปปางห้ามสมุทรแบบสมัยอยุธยาได้มาจากเมืองเพชรบุรี พระพุทธรูปนั่งขัดสมาธิปางทำทุกกิริยาแบบกรีก พระพุทธรูปยืนแบบอินเดียขุดได้ที่นครราชสีมา พระพุทธรูปปางมารวิชัย สมัยเชียงแสน พระพุทธรูปปางห้ามญาติ มิให้รบกันแบบสมัยสุโขทัย นอกจากนี้ยังมีพระพุทธรูปอีกหลายแบบหลายปาง อยากให้เพื่อนๆมาลองดูที่วัดเบญจมบพิตรเป็นวัดหินอ่อน ซึ่งสร้างในสมัยร.5 นิยมมาถ่ายรูปคู่กับสิ่งหินอ่อน ตรงพื้น ของพระอุโบสถจะมีแผ่นใบเสมา เวลามาเที่ยวก็ต้องระวังในการเหยียบพื้น ใบเสมา และเมื่อเดินออกไปด้านนอกจะมีเสา ซึ่งเป็นใบเสมาเป็นรูปดอกบัวตูม ทั้งซ้ายและขวาที่อยู่หน้าวัด ซึ่งเป็นใบเสมาเป็นรูปดอกบัวตูม เสาระเบียงหน้าวัด หน้าบันเป็นนารายณ์ทรงครุฑซึ่งก็เปรียบเสมือนพระเจ้าแผ่นดินทุกพระองค์ในกรุงรัตนโกสินทร์อวตารมาจากพระนารายณ์มาเป็นใหญ่ในการปกครองประเทศในสยาม เมื่อพระองค์สวรรคตดวงพระวิญญาณก็จะกลับไปที่เดิม ไปรวมอยู่กับพระนารายณ์ ด้วยเหตุนี้จึงได้ตั้งชื่อว่าคิงรามาที่ 1 คิงรามาที่ 2 คิงรามาที่ 3 ตลอดจนถึงคิงปัจจุบัน ภาษาอังกฤษเรียกคำว่ารามาก็คือพระรามอวตารลงมาเกิดในโลกมนุษย์เพื่อปกครองสยามประเทศในยุคร.5 ด้านหน้าสร้างด้วยหินอ่อน เสาเป็นหินอ่อนทรงกลม บัวรับหัวเสาเป็นดอกบัวตูม มีสิงห์ทำท่ายงโยยงโยกไม่ได้นั่งหรือยืน ทั้งหมดสร้างด้วยหินอ่อนทั้งแท่ง เป็นศิลปะแบบอิตาลี หินอ่อนที่นำมาใช้มาจากเมืองคาราร่าจากทางเหนือของอิตาลี มีความงดงามจนถึงปัจจุบันนี้ ซึ่งหาดูได้ยาก สะพานที่เห็นนี้เป็นสะพานเหล็ก ที่ได้รับการบริจาคจากการจำหน่ายถ้วยชาม เป็นสะพานข้ามคลองวัดไปในสวนสังฆวาส และมีกุฏิเป็นกุฏิของร.5 อยู่ในสวนสังฆวาส ในคลองของวัดจะมีน้ำพุ สำหรับกุฏิ ของร.5 ที่เคยพำนักขณะที่ผนวชจะเปิดให้ชมทุกวันที่ 23 เดือนตุลาคมของทุกปี ซึ่งเป็นวันปิยมหาราช เมื่อเข้าไปไหว้พระในพระอุโบสถในวัดเบญจมบพิตร จะเห็นรูปพระปรางเจดีย์ ของที่สำคัญสำคัญ ที่อยู่ทั่วประเทศไทย เขียนไว้ที่ประตู หน้าต่างของวัดเบญจมบพิตรซึ่งมีในความหมายการปกครองทางโลกและทางธรรมที่วัดเบญจมบพิตรวัดนี้ยังมีความสำคัญอีกอย่างหนึ่ง เป็นวัดที่ประกอบพิธีกรรมงานศพของนายกรัฐมนตรีแต่ละยุคแต่ละสมัย เท่าที่ผมเคยมาวัดนี้ยังทันพลเอกเปรมจุลศรีลานนท์ก็เคยมาทำพิธีกรรมที่วัดนี้ เลยอยากจะนำมาเล่าให้ฟังว่าวัดเบญจมบพิตรมีความสำคัญ และมีความเป็นมาอย่างไร ที่เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงการปกครองของสยามและประเทศไทยสืบต่อกันมา สุดท้ายนี้ ขอขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ ขอให้มีความสุขความเจริญ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ